เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไประเบิดความฟินมา ความฟินนั้นเป็นอย่างไรต้องติดตามในช่วงนี้ค่ะ ทั้งนี้ไทย Yamaha ระเบิดความฟิน เทศกาลลานฟิน FINN FEST สองพันยี่สิบสาม รวมพลคนฟินฟิน ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และแถมอิ่มอร่อยกับอาหารครบครัน พร้อมคอนเสิร์ตจากกระแตอาสยามมาแห่เซ็กซี่กันไปเลยทีเดียวเชียว ภายในงานครั้งนี้ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยคุณพานุพลกิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาด บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด ร่วมกันเปิดเทศกาลลานฟิน ในกิจกรรม FINN FEST สองพันยี่สิบสาม รวมพลคนฟินฟิน ณตลาดรถไฟศรีนครินทร์ภายในงานอัดแน่นด้วยกิจกรรมสุดฟิน ขับขี่ฟิน ไปให้สุดไม่มีจอด บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี มาแห่จัดเต็มกันเลยทีเดียว สนุกทั้งคน และดูแลรักษารถไปพร้อมกันนะคะ พร้อมกันนั้นเต็มอิ่มกับร้านค้าและร้านอาหาร food truck รวมถึงทีเด็ดกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เมื่อซื้อรถจักรยานยนต์ Yamaha FINN รับของแถมฟรีทันที สาม รายการ พร้อม gift voucher หนึ่งพัน บาท และบัตรน้ำมัน มูลค่า ห้าร้อย บาท ยังไม่จบค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษด้วยดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้น นิดเดียวจริงๆค่ะ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และยังมีบูธร้านแต่งชั้นนำ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งราคาพิเศษ และยังแถมมีโซนที่เอาใจคนฟินฟินเนี่ยนะคะ ด้วยโซนเกมสุดมัน เล่นฟรี มีรางวัลเพียบ โกยรางวัลกันกลับบ้านกันเลยทีเดียวเชียว ก่อนปิดท้ายความฟินกับคอนเสิร์ตของนักร้องลูกทุ่งตัวแม่ขาแดนเมืองไทย ใครไม่รู้จักยกมือขึ้นสิ กระแตอาสยามแบบเต็มวงที่มาสร้างสีสันให้ความสนุกสุดฟินกันเลย อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าตอนนี้ Yamaha FINN นั้นขายดิบขายดีเป็นอย่างยิ่งมีสีใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องในขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ขี่ไปฟินไปและที่สำคัญนะคะ เป็นรถที่สมรรถนะบอกได้เลยว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซีนั้นจัดเต็มและก็ฟินกันเลยทีเดียวเชียวรวมถึงการรับประกันของรถไม่ธรรมดานะคะ มีการรับประกันถึง ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ไม่มีใครกล้าทำค่ะคุณผู้ชม นอกจากบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดเท่านั้นนะคะ และตอนนี้นะคะ Yamaha FINN นั้น นอกจากเป็นที่นิยมชื่นชอบ น้องๆและหลายๆคน ก็ยังนำรถ Yamaha FINN นั้นไปตกแต่ง โอ้โห อยากจะบอกว่าตอนนี้มีหลายแบบด้วยกัน และพร้อมกันนั้นนะคะ คุณผู้ชม Yamaha FINN ก็ไม่ธรรมดานะคะ สามารถที่จะตกแต่งในแนวสวยงามได้หลายแบบด้วยกันนะคะ ภายในงานก็คุณผู้ชมก็สามารถดูได้นะคะ เพราะว่ามีรถ Yamaha FINN ที่ตกแต่งสวยงามเยอะแยะหลายคันกันเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับ Yamaha FINN นั้นก็ถือว่าเป็นรถตอนนี้ที่กำลังได้รับความนิยมและนอกเหนือไปจากนั้นนะคะ เป็นรถที่แหมใครๆก็กล่าวขานกันเรื่องของความคุ้มความทน รวมถึงการรับประกันที่สุดโหดของ Yamaha FINN ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ก็พูดตรงๆว่าไม่มีใครทำได้เลยค่ะ นอกจากบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดเท่านั้นนะคะ บางทีผ่อนรถหมดแล้วการประกันของรถยังไม่หมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ คุ้มไหมล่ะคะกับ Yamaha FINN เพราะฉะนั้นเรามาเป็นคนฟินฟินกันเลยดีกว่าไหมคะ นอกจากตัวรถแล้วแล้วก็การรับประกันรถแล้วนะคะยังมีกิจกรรมต่อเนื่องอีกมากมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามข่าวสารกิจกรรมของ Yamaha FINN กันได้ที่ Yamaha Society Facebook Yamaha Society นะคะ จะมีประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมของ Yamaha FINN มาโดยต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ไม่ตกเทรนกัน ไปรวมพลคนฟินกันอย่างเทศกาลงาน FINN Fest สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องไปพบกับคนสำคัญคนนี้นะคะ คุณพลพัฒน์ปวีชานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มสินค้ารถครอบครัวและรถสปอร์ต บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด คนนี้ถือว่าเป็นพ่องานของงาน FINN Fest สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลัตประวีชานนท์นะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มรถครอบครัวและกลุ่มรถสปอร์ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจัดงาน ให้กับ Yamaha FINN นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ในรอบ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ ที่เราจัดงาน ในกลุ่ม รถครอบครัวนะครับ เพื่อเป็นการสร้างกระแสนะครับ ให้คนผู้ใช้เนี่ยรู้จักว่ารถในกลุ่มรถครอบครัวนะครับ มีรถอะไรบ้างนะครับ อย่าง Yamaha FINN แล้วก็ Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ งานในครั้งนี้นะครับเราใช้ชื่อว่าเทศกาลลานฟินนะครับ เป็นงาน Yamaha FINN Fest นะครับ ก็คือ Finn Festival นะครับ แล้วเราก็ ใช้ชื่อตอนว่าตอนเทศกาลลานฟินนะครับสำหรับงานเนี่ยเราจะจัดให้มีทั้งหมดนะครับคือเจ็ดครั้งนะครับจัดครั้งแรกที่กรุงเทพนะครับที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับแล้วก็จะสัญจรไปทั่วประเทศนะครับสำหรับภายในงานเนี่ยเราตั้งใจที่จะสร้างบรรยากาศให้มันมีความสนุกสนานนะครับมีเกมการละเล่นต่างๆนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็สามารถเข้ามาร่วมงานได้นะครับหรือจะเป็นวัยรุ่นนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมงานได้นะครับก็จะมีร้านแต่งสำนักแต่งมากมายนะครับที่ มาออกร้านนะครับแล้วก็มีฟู้ดทรัคด้วยนะครับที่สำคัญนะครับปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตนะครับจากกระแตอาสยามนะครับแล้วก็สำหรับ สถานที่ต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับฝากติดตามได้ในเพจ Yamaha Society Thailand นะครับ สวัสดีครับ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ของเราหัวใจเดียวกัน